สวัสดีค่ะ ที่นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพี่นกบ้านเตี๋ยวริมคลองนะคะ ทำไมถึงชื่อพี่นกบ้านเตี๋ยวริมคลองเพราะว่า ร้านจะอยู่ริมคลองเขาเรียกริมคลองชลประทานหรือว่าริมคลองร5แล้วสาเหตุที่ว่า เรียกว่าบ้านเตี๋ยวริมคลองเพราะว่าเป็นบ้านของพี่นกเอง แล้วก็ที่นี่จะมีก๋วยเตี๋ยวหลากหลายให้คุณลูกค้าทุกท่าน ได้ลองชิมดู และ signature ของร้านที่นี่ก็จะเป็นเย็นตาโฟต้มยำซึ่งรับรองลูกค้าท่านใดได้ชิม ลูกค้าจะติดใจเลยนะคะนอกจากนี้เราก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูตุ๋น และก๋วยเตี๋ยวหางหมู แล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำใสด้วยนะคะ ซึ่งจะมีทั้งต้มยำแล้วก็ไม่ต้มยำแล้วแต่ลูกค้าชอบและส่วนมากลูกค้าที่นี่ ลูกค้าเขาจะชอบต้มยำนะคะเพราะต้มยำร้านพี่นกจะเป็นรสชาติต้มยำที่จัดจ้าน ซึ่งพริกที่นี่จะคั่วเองรสชาติจะเผ็ดเหมาะสำหรับลูกค้าท่านที่ชอบรสจัดจ้านนะคะแล้วก็ หมูของพี่นกจะใช้กรรมวิธีในการหมักหมูหมักเองเลยค่ะทุกอย่างพี่นกจะทำเองทั้งหมดเลย ซึ่งลูกค้ามั่นใจเรื่องความสะอาดได้เลยค่ะเพราะพี่นกคัดสรร ให้อย่างดีเลยค่ะสำหรับลูกค้า ในที่นี่นอกจากนี้ก็ยังมีบาร์โค้ดนะคะที่ลูกค้าท่านใดที่ไม่พกเงินสดลูกค้าก็สามารถสแกนได้ค่ะ ที่นี่เราอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างสำหรับลูกค้าที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนี้ก็จะมีบริการส่งให้นะคะ ที่นี่คือ จะเป็นหมู่บ้านประกายทอง ซึ่งลูกค้าสามารถแวะเข้ามาได้สำหรับลูกค้าท่านอื่นที่ว่าอยู่ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านประกายทองลูกค้าสามารถโทรมาจองได้นะคะ เบอร์โทร 098 059 2900 ซึ่งพี่นกจะอยู่ใน โลโก้ของร้านอยู่แล้วนะคะแล้วตอนเที่ยงลูกค้าต้องโทรมาจองก่อนนะคะเพราะว่าลูกค้าจะเต็มร้านหมดเลยค่ะ ลูกค้าสามารถโทรมาสั่งจองได้ออเดอร์สินค้าได้เลยออเดอร์รายการเมนูอาหารได้เลยค่ะ แล้วก็ที่ร้านจะเปิดตั้งแต่9โมงถึงบ่าย3โมงนะคะ ซึ่งก็คือหมดแล้วหมายความว่าหมดแล้ว3โมงคือไม่เหลือแล้วนะคะทุกอย่าง แล้วก็ พี่นกจะหยุดร้านทุกวันอาทิตย์เพราะพี่นกต้องไปโบสถ์พี่นกเป็นคริสเตียนค่ะ ทุกวันอาทิตย์พี่นกจะไปนมัสการพระเจ้า ที่คริสตจักรร่มเย็นหาดใหญ่ค่ะ ลูกค้าสามารถโทรมาออเดอร์สินค้าล่วงหน้าได้นะคะ พี่นกหวังว่าจะได้เจอคุณลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะคะ หวังว่าเราจะได้เจอกัน พี่นกยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ